โยนโอเค อ่ะมันยอมโยนแล้วส้มอีกแล้ว เฮ้ย ลุงแม่งไม่หลุดพ้นจริงๆว่ะ แล้วดูเหมือนจะไม่เต็มด้วยป่ะเนี่ย ช่องแก๊งลุงพาปั่นเหมือนเดิมก็วันนี้เรามาอยู่กับ เกม Fortune Tiger นะน้องเสือของเรานั่นเองก็ต่อจากพี่วัวมาน้องเสือต่อเลยก็ตอนนี้ทุนเราก็เหลือประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้เสียงก็จะเบาๆหน่อย <laughs> แม่งเอ้ยช่วงนี้ ยับบ่อยเหลือเกินอ่ะเอาละไปก่อนเลยก็ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีไว้ก่อนเลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปร่วมเล่นกันได้เลยนะครับผมเล่นเกมมีสตินะอ่ะวันนี้เรามา น้องเสือ เอาจริงๆเมื่อไหร่กูจะหลุดพ้นจากส้มกับประทัดมหาปลัยของมันสักที แม่ง ยังไม่โยนยังไม่โดนกูรู้ โอเค คือแบบคูณ10ส่วนใหญ่แม่งมาส้มประทัดตลอดโอ้ยได้อยู่ได้อยู่500เพราะเราเบส100เดียวนะ ไม่หวังเยอะ ถ้าขึ้นประมาณ23ขึ้นไปอะประมาณ23 25ก็ได้23ประมาณเนี้ย20บวกบวกขึ้นไปอีกนิดหน่อยก็ลุงว่าจะไปนะเพราะว่าช่วงนี้เน้นกำไร โดนมาหลายช็อตอยู่ เกมนี้ถ้าเทียบกับพี่วัวนี่ลุงว่า ยังห่างไกลนะยังห่างไกลเพราะว่าดูพี่วัวนี่ เล่นแล้วแม่งแบบ ได้ลุ้นเร็วอะแล้วก็จ่ายหนักอยู่นะก็เขาเรียกว่าก็ใครเล่นก็ใจถึงนิดนึงแต่ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่นะเฮ้ยโยนเลยว่ะเฮ้ยโยนเร็วเฮ้ยแล้วมันโยนเร็ว โอ้โห คุณ ต้องคูณ10อีกแล้ว เท่าไหร่เนี่ย 3,000 มั้ยเนี่ย โคตรจะเศร้า อ่ะไปต่อนะ มึงไม่มีทางโยน2ทีติดไม่มีทางเกิดมาไม่เคยเห็น อ่ะ ต้มไปก่อนแล้วจะเป็นคูณ10ข้างนอกก็ได้นะก็ยินดีรับไว้ อยู่ที่ว่ามันจะให้หรือเปล่า แม่งเอ้ยยังไม่หลุดพ้นจากส้มสักอุ้ยทองมาว่ะแต่ทองเกมนี้จ่ายแพงนะทุกคนดูดิวิธีเดียวมันจ่าย 2,000 เลยนะ อันนี้บอกไว้ก่อน อุ้ยไม่คูณ10ยังไม่โยนยังไม่โยนยังไม่โยน แต่เกมนี้เนี่ยหลายครั้งหลายคราวเลยนะที่ลุงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็แตกนอกแล้วกันก็แบบคือแตกด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยคือแม่งแบบได้มาได้ข้างนอกแทนประมาณนี้ แหมจ่ายเป็นตัว X เลยนะ
Nice.
ยังอยู่ที่ทุนนะทุกคน คืออยากมาเล่นเพราะว่าอยากหลุดพ้นจากส้มกับประทัดสักทีนะ ประทัดอีกแล้ว ส้ม โอ้โห คือโยนเมื่อไหร่เนี่ย ส้มประทัด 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 ประมาณนี้ตลอดเลย แม่ง ไม่เคยหลุดพ้นจริงๆเลยวะ ทองอีกแล้ว ได้อยู่ กลับมาทุน กลับมาใกล้ๆทุน เอ้ย กำไรสิ นี่เราอยู่โซนกำไรนะ 20,000 ละ เนี่ยถ้าโยนตอนนี้ก็ถือว่าดีนะ แต่เกมนี้โยนก็ไม่ได้แปลว่ามันจะติดคูณ10ไปตลอดนะ แม่งยากอยู่ ส่วนใหญ่พอถ้ามันเป็นตัวแพงหน่อยมันก็ไม่ติดคูณ10 ลุงไม่เคยคูณ10ตัวที่มันแพงกว่าส้มหรือประทัดเลยนะ กำลังหาอยู่ว่าจะมีสักเอ้ย เอาว่ะ 21,000 ละ ถ้าเทียบเป็นเรทเนี่ย ลุงว่าครั้งนี้มันจ่ายทองง่ายอยู่นะ เพราะปกติลุงแทบไม่เคยได้เลย ไปต่อ ไปต่อ เก็บเล็กผสมน้อยไป เราทุนมา 17,000 ใช่ไหม 17 ตอนนี้เราอยู่ 20 จริงๆ อยากขึ้นไป 22,000 อ่ะ ถ้าขึ้นไป 22,000 ลุงเลิกได้นะ อันนี้แม่งแบบกำไรยังไม่เท่าไหร่ แต่ โอ้ ทำไมรู้สึกมันหน่วงจังวะ เรากลับลงมา เรากลับลง เราขึ้นไปแล้วก็ลงมา ชีวิตมันต้องมีขึ้นแล้วก็มีลงนะ
Nice.
ยัง
Yeah.
ยัง
Nice.
โอ้ย ไม่ไนซ์ ไม่ไนซ์ ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงกินมันเลยว่ะทุกคน ขอโยนอีกทีได้ไหม ถ้าโยนอีกที สัญญาว่าจะไป มันหน่วงนะทุกคน มันก็เลยช้าหน่อยนะ ขอประทานโทษไว้ด้วย โอ้ย ช้าจัง เปา เรากำลังจะกลับมาทุน ยัง มึงยังไม่โยน กูรู้ โอเค เกมนี้โยนไม่โยนมันดูง่ายนะทุกคน เพราะว่าคือถ้ามันโยนนะ ไอ้อั่งเปาที่มันถือในมือ มันจะออกมาเลยนะ ส้ม
Yeah.
แล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าเตือน เป็นความรู้สำหรับมือใหม่นะ ไอ้ Y ที่มันเก็บเข้าไปเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรนะ มันแค่เป็นแอนิเมชันเฉยๆนะ เนี่ย ไม่ได้แปลว่าเรากำลังจะให้ มันกำลังจะโยนนะ ไม่เกี่ยวนะ ต่อให้มันเก็บไปเท่าไหร่ บางทีมันเก็บไปเยอะมาก มันก็ไม่โยนนะ ไม่เกี่ยว เนี่ยเห็นไหมเก็บเพิ่มไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วย หรือจริงๆมันอาจจะช่วยลุงก็ไม่รู้แต่เท่าที่ลุงเล่นมาเนี่ยลุงว่ามันไม่ได้ช่วยอุ้ยทองอีกแล้ววะเนี่ยทองมันจ่ายบ่อยอยู่นะถ้าเทียบอ่ะ อุ้ยถ้าเมื่อกี้มันอยู่แถวกลางแล้วก็ เป็นหยกนะ โยนไหมล่ะ โยนหน่อยไหม นานแล้วนะ ขอโยนอีกสักที เอาจริงๆมันโยนไปแค่ทีเดียวดีกว่าอย่าบอกว่าโยนอีกสักทีเลยมันโยนไปแค่ทีเดียว เนี่ยเห็นไหมเก็บไปมันไม่ได้ช่วยนะทุกคน ยังมึงยังไม่โยนอันนี้กูรู้ คูณ10ข้างนอกก็ได้อะไรก็ได้ ตามหา ยังไม่โยน ยัง เนี่ยเก็บไปไม่ได้ช่วยนะ เนี่ยเก็บไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ส้ม เฮ้ยอ๋อแต่กำลังจะบอกว่าไอ้ถุงเงินนี่ยัง ไอ้ถุงเงินของเกมนี้ค่อนข้างถูกนะคือมันแลกมากับการที่ทองมันจ่ายแพงนั่นแหละอุ้ยมาอีกแล้ว ถ้าขึ้น22ได้ลุงไปจริงนะ ขอให้22อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วขอ22เถอะ อีกสักวิกวินนึงทองก็ได้โยนก็ได้ อะไรก็ได้ แม่งไม่ยอมให้ลุงหลุดพ้นนาทีวะ โอ้ยมันหน่วง โอ้ย เก็บไป ต้องเร่งสปีดกันหน่อยแล้วทุกคน เอ้ยไม่ค่อยมาเลยเว้ย ยังไม่โยนนะ ยัง อุ้ยทองมา โอ้กลับมา20อีกแล้วแม่งเอ้ย โยนนี่ หรือทองอีกทีนึงเนี่ยทองอีกทีนึงมันขึ้น22เลยโอ้ไม่ทันละ โอ้ยนานจังวะครั้งนี้พี่เสือน้องเสือ ประทัดกับส้มโอ้เมื่อกี้ทองแม่งมาขัดลาบอ่ะ คือถ้าเมื่อกี้เป็น ไม่ว่าเป็นส้มหรือเป็นอะไรอุ้ยเป็นโยกอ่ะ500โยนโอเค อ่ะมันยอมโยนแล้วส้มอีกแล้ว เฮ้ย ลุงแม่งไม่หลุดพ้นจริงๆว่ะ แล้วดูเหมือนจะไม่เต็มด้วยป่ะเนี่ย เต็มไหม อ่ะโอเคมันยอมให้เต็มอ่ะเต็มเราก็รับไว้แล้วก็ไปดีกว่า 3,000 มันยอมให้เท่านี้แล้วก็เอาเท่านี้นะก็ยังไม่หลุดพ้นจากส้ม อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินก็เอาเป็นว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปร่วมเล่นกันได้เลยนะครับก็ วันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันก็ไปกับภาพเรียกว่าก็ถือว่าสวยแหละแต่มันจ่ายตังค์น้อยไปหน่อย <laughs> ก็เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกัน เล่นเกมมีสตินะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วเจอกัน